สวัสดีครับทุกคนผม Mr. C นะครับ วันนี้เราอยู่กับ PSO2 New Genesis ครับ กับวันวันของผมกับ PSO2 New Genesis นะครับ ก็ตอนนี้เป็นอีเวนต์ฮาโลวีนครับ ก็เหมือนอีเวนต์ไหว้พระจันทร์เลยครับ ค่อนข้างคล้ายนะครับที่ผมอ่านข้อมูลมา แต่ผมยังไม่ได้ดูเรื่องรายละเอียดเชิงลึกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันสิ อันนี้ให้เป็น quest ครับ ให้มาหา NPC แซนดี้ครับ โอ้เขาเปลี่ยนธีมชุดทุกๆเทศกาลจริงด้วยแฮะ
ขอบคุณมากที่มา
โอเค อันนี้แลกเปลี่ยน quest อ๋อ อันนี้เป็น เปลี่ยน form mech ครับ ให้เป็น mech เราเป็นAutumn mech ก็จะเป็นสีส้มครับ แล้วก็อันนี้เป็นสแตม Happy Halloween อันนี้อะไรเนี่ย กิ่งไม้ฤดูใบไม้ร่วงครับ แล้วก็ 20 Star Gem แลกได้สูงสุดถึง 5 อัน Special Sketch Ticket ครับ แล้วก็โว้อันนี้อาวุธ Element ใหม่คือธาตุไฟครับ ก็คือเป็นอันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อเขาเนี่ยมาเป็นหอกครับ เป็นไม่ใช่หอกสิปฏิสารไฟครับ มีมีดคู่ไฟ ดาบสองท่อนไฟ ไรเฟิลไฟ แล้วก็มีปืนกลคู่ไฟ แล้วก็ทาริสไฟ หวาดไฟ มีธนูไฟด้วย ดูเท่ดีแฮะ แล้วก็ดาบคู่ไฟครับแล้วที่เหลือเป็นวัตถุดิบแร่ แล้วก็ พวกของตีออฟ แล้วก็ Alpha Reactor โอ้คราวนี้โผล่มาแล้วได้สูงสุด 100 นี่ก็แลกได้สูงสุด 100 แต่ว่าใช้แต้มต่างกันครับ โอเค งั้นเราไปดูที่บริเวณรอบๆ Center Area ดีกว่าครับ เพราะว่าใน quest ประจำวันก็คือเก็บวัดแร่ครับใน Central Area ครับอ่ะผมมาเจอเลยเหรอ อ๋อ มันก็แวมกิน ฟักทองหน้าตาคล้ายพริก <laughs> อ๋อ ก็แสดงว่าเจอได้ทั่วไปเลยหรือเปล่า แต่โชคดีครับที่มัน mark ได้ครับ เลยหาได้ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ปึ๊บ โอ้ตูติด mark เพราะจากนั้นมันแพ้ไฟ เอ๊ะ mark อันนี้แพ้ไฟฉะนั้นเรา อันนี้ผม craft Bronzer นะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ Jet Boots ครับ ผมรู้สึกว่าผมสามารถแก้ปัญหาเรื่องที่ว่าผมเกิดอาการ motion sickness ในการใช้ไอ้ Jet Boots ได้แล้วนะครับ ง่ายๆครับ ตอนใช้ท่าก็อย่าไปมองมันครับ จบ <laughs> พูดเหมือนง่ายครับ แต่ยากเหมือนกันนะ <laughs> คือต้องไม่ไปเผลอจ้องโฟกัสไปที่ตัวละครนะครับ จะดีมากครับ คือแบบว่ามองแบบว่า เหมือนแบบอ่านเหมือนอ่านหนังสือแบบสแกนนะครับ คือแบบมองโดยภาพรวมเป็นสัดส่วนใหญ่ครับ โอเค ต่อไปให้ไป Legion Mech เนาะ แต่ก่อนอื่นผมขอเก็บแร่ก่อนครับ ประจำฤดูกาลนี้นะครับ โอเค Inventory Material Gathering อ๋อ มันบอกเลยว่า Wish List เป็น Wamkin ครับ โอ้ ก็ได้เยอะเหมือนกันเนี่ย โอเค ซันดี้มี quest ให้มาเพิ่มครับ โอเคครับ ให้ไป กำจัดศัตรูที่ป่าเรโซฟอเรสต์ครับ งั้นไปเลย อ้าวผมยังไม่ได้ไล่เวทไฟ โอเค ตอนนี้ติด เวทไฟแล้ว ถ้า อุ๊ น่าเสียดายที่ธาตุไฟ มันยังไม่มี เรื่องในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ อู้โอ้เต็มหน้า ในเรื่องของ ระเบิดเวทนะครับ อย่างนั้นถ้าน้ำแข็งมีนะครับเดี๋ยวเราใช้เวท ไฟ เวทน้ำแข็งไปทีๆครับมันจะติดมาร์กระเบิดน้ำแข็งครับส่วนไฟฟ้าจะเป็นประจุไฟฟ้านะครับ แต่ของไฟนี่ยังไม่มีครับ ไม่รู้อนาคตก็น่าจะมีเพิ่มมาหรือเปล่าครับ ผมรู้สึกว่าผมสบายตาขึ้นเยอะเลยครับหลังจากที่ผมไม่ไปโฟกัสที่ตัวละครครับ ตอนนั้นผมแบบ motion sickness สุดๆไปเลยครับ <laughs> แบบจะอ้วกตลอดเลยครับ คือผมบอกแค่นี้ครับว่าโอ้ป่ามันเปลี่ยนไปด้วยแฮะ อ๋อป่าผลัดใบเพราะว่าเป็นฤดูใบไม้ร่วงเนาะ คือมันไม่ใช่เรื่องตลกกันนะครับที่เกิดอาการ motion sickness นะครับประมาณว่าเรารู้สึกเวียนหัวครับอยากจะอ้วกแต่มัน เหมือนจะอยู่จะอ้วกตลอดเวลาให้ได้นะครับ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ โอเค บอสครับ ไปเล็งล็อกเป้าตัวนี้ทำไมเนี่ย แต่ก็รู้สึกสบายใจขึ้น ไม่ค่อยสบายใจแล้วฮะ แต่พอไม่ได้โฟกัสกับตัวละครมากก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ผมรู้สึก ลำบากในการเคาน์เตอร์มากขึ้นนะ <laughs> เพราะทุกทีผมเวลาเคาน์เตอร์ผมจะมองสังเกตหมดเลยครับทั้งตัวละครกับ ตัวเรากับตัวบอสนะครับว่ามันว่าตัวครับว่ามันเราออก action ตรงไหนครับ ตำแหน่งเราพอจะเคาน์เตอร์ได้หรือเปล่านะครับ ก็ไม่แปลกที่จะเกิด motion sickness นะเท่าที่ผมวิเคราะห์ตัวเองดูนะครับ แล้วก็พยายามจะไม่ใช้ท่านี้ถี่ๆเท่าไหร่ครับเมื่อก่อนผมใช้ถี่มากครับ โอ้กำจัดตัวป้อมปืนก่อน เออใช่ครับตอนช่วง ตอนที่ผม ไม่ได้อัดคลิปเนี่ยครับมันจะมีเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ Season Pass ไม่ใช่ Season Pass สิ อยู่ก็ลืมชื่อ Mission Pass นะครับ เนี่ยครับ มาครับซึ่งผมก็ทำจนครบแล้วครับ แล้วกำลังจะขึ้นรอบพิเศษครับ ก็วิธีทำแต้ม มันจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราทำ quest ประจำวันนะครับหรือ quest ที่มี tag นี้ครับ ที่มีสัญลักษณ์รูปดาวเนี่ยครับสัญลักษณ์รูปดาวนี้จะบอกว่ามันจะแจกในเรื่องของแต้ม Mission Pass ด้วยนะอย่างเงี้ยครับ ก็ สายฟรีอยู่ได้ครับเพราะว่า ถ้าเป็นสายฟรีก็ ผมทำให้ดูครับถ้าเป็นสายฟรีก็จะได้แถบด้านบนแบบฟรีๆครับแถบสีม่วงนะครับส่วนแถบสีทองด้านล่างนี่คือต้องซื้อครับซื้อด้วยแต้มด้วยบัตร SC นะครับซื้อบัตรด้วยแต้ม SC ซึ่ง ก็ถ้าใครเล่นภาคเก่ามาก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ วิธีทั้ง จุดซื้อแล้วก็ต่างๆนานาครับ คือซื้อที่ร้านค้าใช่ไหมครับนี่ก็ซื้อที่ร้านค้า จากแตะซื้อร้านค้า SC เหมือนกันนะครับ ก็อย่างนี้ครับเข้าที่ shop แล้วก็ เนี่ยครับ ACSG Shop ครับแล้วก็เข้าไปที่ SG Shop แล้วก็ไปเลือก ซื้อได้เลยครับ ซื้อเสร็จปุ๊บมันก็จะเราต้องมันจะเป็นบัตรนะครับเราต้องใช้ กดใช้งานนะครับฉะนั้นก็มันจะอยู่ใน Inventory เราครับ ถ้าเกิด Inventory เต็มก็ไปดูในStorage ครับช่องเก็บของเราครับ แค่นั้นเองครับ ก็ของรางวัลก็ถ้าที่ดูผ่าน ก็อาจจะดูผ่านๆมาถ้าใครดูทันนะครับก็จะเป็นพวก ของต่างๆนานาครับ แต่โดยมากคนที่ ซื้อ ไอ้ Mission Pass นะครับของ อันนี้ครับของเกมนี้โดยมากก็จะหวังชุดมากกว่าครับ เพราะมันแจกเพราะมันอย่างนั้นก็แจกชุดนะครับ แต่ถามว่า มันมีผลต่อ การเล่นมากไหมผมว่ามองว่าไม่ค่อยนะ <laughs> โอเคมันอาจจะ เพราะว่าโอเคอาจจะตีเรื่องมันจะแจกเรื่องของอุปกรณ์ วัตถุดิบตีบวก เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันปริมาณไม่ได้มากพอจะถึงขั้นว่าได้เปรียบอะไรขนาดนั้นครับแค่ทำให้เล่นง่ายขึ้นนิดนึงครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ไป ผมแนะนำว่าไปศึกษาเอาเองนะ <laughs> เพราะว่า ผมก็ไม่ได้กะจะมาหามาบอกเทคนิคอะไรเก็บแต้ม SG นะเพราะว่าผมก็ไม่ใช่ประเภทเล่นสายแบบจริงจังไงครับผมเล่นแบบชิวๆครับ แค่เล่นทุกวันนะครับ การเล่นทุกวันแบบชิวๆก็ เก็บได้มาถึง 30 นะครับ <laughs> แบบว่าครบนะครับ คืออย่างน้อยถ้าเกิดคุณมีเวลาสัก ชั่วโมงหนึ่งต่อวันก็ยังพอเล่นได้ครับผมปกติผมก็เล่นชั่วโมงหนึ่งต่อวันนะเกมนี้ ก็จะมีแบบจังหวะที่ต้องการฟาร์มจริงๆจังครับก็จะเล่นไป2ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับ คือถึงแม้ผมจะชอบเกมนี้ก็ครับแต่ผมก็ไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้นานเท่าไหร่ครับมันล้านะครับ ถ้าเล่นเงียบๆก็ล้านะแต่ว่ายิ่งอัดคลิปยิ่งล้าคูณ2ครับ <laughs> แต่ถ้าเป็นไลฟ์ไปด้วยนี่ก็ผมเท่าที่ผมลองดูก็คูณ4ครับเพราะว่าผมต้องพยายามไม่ให้เกิดอาการ dead air บ่อยๆครับคือถ้าเป็นคลิปนี้สบายหน่อยครับผมจะ dead air ตอนไหนก็ได้ครับเพราะเราผมตัดออกได้ไง <laughs> ก็เอาลาไปทางนี้แล้วกันครับเพราะว่า มันก็คงไม่มีเนื้อหาอะไรมากแล้วครับ ก็สำหรับที่วิดีโอนี้ครับขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบก็กดไลค์กด subscribe กด ไม่ได้พูดนานลิ้นพัน ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบกดไลค์กด subscribe กดติดตามผมได้นะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับ